สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องทุกท่านที่ติดตามเข้ามารับชมคลิปครับมื้อนี้ผมอยู่อีก สวนหนึ่งของพี่น้องบ้านกวางเฮานะครับตำบลกังค่ำอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ เทศการเกษตรด้านการปลูกหญ้ากินนี่บอมบาซ่าแปลงนี้ปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับปลูกเพื่อจำหน่ายนะครับผม พื้นที่เท่าใดเดี๋ยวสิให้คุณพ่อเพิ่นแนะนำให้เฮา ได้รับทราบข้อมูลนะครับ พื้นที่ตรงนี้เคยเฮ็ดหยังมาก่อนนะครับเคยเฮ็ดหยังมาก่อน จังหันมาเปลี่ยนมาเป็นการปลูกหญ้านะครับผมเพื่อจำหน่าย อ่าแล้วก็มีพี่น้องเพิ่นสอบถามเข้ามานะครับพี่น้องเห็นบ่ครับน้ำที่มันล้นเข้ามาในแปลงนะครับนี่คือ เพิ่นใส่น้ำคลองนะครับ ล็อกนี้เพิ่นใส่น้ำคลองนะครับ บางที่การใส่น้ำจำนวนมากๆเข้ามาในแปลงนะครับฝุ่นปุ๋ยที่เฮาใส่ไปนะครับฝุ่น ขี้ไก่เนี่ยขี้งัวเนี่ยที่เฮาใส่ไป น้ำเข้ามาเยอะนะครับน้ำไหลเข้ามามันจะพัดเอาพวกปุ๋ยพวกหยังเข้าไปนะครับพัดไปบ่เป็นจุดบ่เป็นแนวตามก่อมันนะครับ อ่ารวมถึงการบางที่เข้าใส่การใส่สายยางปล่อยเข้ามาลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะครับผม ลักษณะมันก็ประมาณลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะครับต่างกับการใส่เสาสปริงเกอร์ที่พี่น้องเห็นด้านหน้านะครับซึ่งค่อนข้างจะน้ำจะ เสถียรนะครับคือค่อยๆหยดลงมาฝุ่นปุ๋ยจะบ่ค่อยไหลไปทางอื่นนะครับแต่ว่าคุณพ่อเพิ่นกับพ่อจะมีวิธีแก้ไขมาแนะนำให้พี่น้องได้รับฟังรับชมเป็นข้อมูลนะครับ และเวลาที่เฮาต่อพันธุ์ไม้ไปปลูกนะครับเฮาควรจัดการอย่างไรให้มันได้ผลดีนะครับจัดการอย่างไรให้มันได้ผลดีเกิดการสูญเสียที่น้อยนะครับบางคนเอาไปปลูกนะครับอาจจะตายนะครับเกิดจากความเข้าใจ ที่ผิดของเฮาเรื่องใดเนี่ยเข้าใจคลาดเคลื่อนเรื่องใดเนี่ยนะครับเนาะมื้อนี้จะให้คุณพ่อบุญตาเพิ่นเป็นผู้พารับชมแล้วก็แนะนำข้อมูลดีครับพ่อบุญตาสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
ครับมื้อนี้มาเยี่ยมคุณพ่อนะครับเนาะ
ครับ
พื้นที่หลายพอสมควรพื้นที่นี่เป็นพื้นที่จังไหนพ่อเป็นพื้นที่มูลบ่ครับ
พื้นที่มูล
ครับ
ป่านนี้มูลลูกก็เลยมาแบ่งกัน
ครับ
เลยมาแบ่งกันมาทีนี้ก็เลย แต่ก่อนนี่ก็ มันก็ปลูกกระยิบกระย้อยเนาะบ่ได้เป็นหลักเป็นแหล่งเนาะมี ของเลี้ยงวัวอีกอย่างนึงก็เลี้ยงวัวเลี้ยงควายเอางัวควายมาปลูกแล้วก็ปลูกข้าวโพดปลูกเอาง่ายว่า พืชปีต่อปีแต่ก่อนนี่ก็ง่ายโลดพืชปีต่อปี
ปีต่อปีจัง จังได้ผลผลิตเนาะครับเนาะ
แม่นจังได้ผลผลิต
ครับ
คือปลูกมัน
ครับ
แล้วก็ปลูกข้าวโพดปลูกบักแตงไปจังซี่แหละครับ
อืมครับ
กะเฮ็ดไปพอแล้วปีพอได้เลี้ยงครอบครัวไปหั่นล่ะครับบาดนี้
อ่าอ่า
เพิ่นก็เลยมาแนะนำทางกรมปศุสัตว์เพิ่นก็เลยมาแนะนำให้ปลูกพืชยั่งยืนซะ
ครับ
ตัวนี้ปลูกเข้าไปแล้วนี่ประมาณ สี่ปีห้าปี
ครับ
จังเลาะถิ่มเลยจังปลูกใหม่แบบที่นี่
อืม
บานที่นี่ เวลาที่ปลูกนั่นคือเขาเอาเบี้ยมันปลูกเอาอัน เม็ดมันมากล้าก้อนก็ได้แต่ว่าเขาปลูกหลายๆเวลานี่หญ้ามันหลายแล้ว
ครับ
อยู่ไสกับปลูกอยู่ไสกับปลูกบานี่เขา บ่ได้เอาเม็ดมากล้า
ครับ
เขาเอาก่อมันเลยคัดกิโลถิ่มยังสิ
อืม ครับเงาแบบนี้เนาะครับเนาะ
เขาเอาก่อแม่นเลยเขาเอาอันบักกะจกเอาเสียมมาโซกเอาก่อมันเลย
ครับ อืม
บานี่มาแบ่งออกคือ ซ้ำเฮาดำหน้านั่นล่ะ
ครับผมครับผม
เฮ็ดเป็นไอ้ที่หาต้นลงก่อหนึ่งก่อหนึ่งก่อหนึ่งก็ห่างกันประมาณศอก
ครับ
ต้นหนึ่งต้นหนึ่งเนี่ย
ครับผม
แถวกับศอก ทั้งกว้างแถวกับศอก
ครับ
บุกเป็นระยะไประบาดที่นี่กะ ตอนแรกนั่นหญ้าธรรมชาติมันก็จะขึ้นหลายอยู่
อืม ครับ
หญ้าธรรมชาติมันหญ้าพืชคือเฮาเฮาก็ปลูกไม้แบบที่นี่หญ้าธรรมชาติมันปลูก ปลูกมันมันมาถมหญ้าปลูกเฮามันจะขึ้นบ่ทัน
ครับ
หญ้าเฮาปลูกนี่มันอยู่บ่ทันก่อใหญ่
อืมอืมอืม
หญ้าธรรมชาติถ่วมมาเบิดก่อน
ครับ
<laughs> ว่าเดียว ว่านี้เฮาก็เลยมาเฮ็ด เฮ็ดเป็นก่อแล้วที่นี่เฮามาไถฟืนได้บาดนี้
ครับ อืม
เฮ็ดเป็นก่อเป็นเต็ดเป็นแถวแล้วนี่
ครับ
เฮามาไถฟืนอยู่ประมาณจักเดือนสองเดือน
ครับ
กะว่ามันขึ้นเนี่ยเฮาก็มาไถ
อืม
ไถเป็นร่องไปเลยเง่าไปเลยบ่ให้หญ้าพืชขึ้น
ครับ
<laughs> สั้นละครับ
อ่า อันนั้นคือส่วนที่มาที่ไปเนาะของพื้นที่ตรงนี้เนาะพ่อใหญ่เนาะจักไรก็พ่อใหญ่
สามไร่ครับ
สามไร่ครับต่อไปจะเข้าประเด็นเนื้อหาสาระที่ผมเว้าเกินเข้ามาเนาะอันนี้พี่น้องเห็นน้ำเนาะพ่อใหญ่ของพ่อใหญ่ยังใส่น้ำคลองอยู่เนาะแปลงอยู่เนาะครับเนาะ
แม่นยังใส่อยู่
อ่ากรณีที่หลายคนก็ได้เบิ่งคลิปก่อนผมมันคือว่าเวลาใส่แล้วเนาะครับเนาะบางทีมันพัดเอาฝุ่นเอาปุ๋ยเฮาหายไป
หายไปเลย
ไปกองอยู่แกนั่นแกนี่เนาะครับเนาะ เนี่ย อ่าบ่บ่
<coughs> มองได้ฝุ่นนี้มันก็ฝุ่นนี้มันก็บ่ขึ้นบ่งามเลย
ครับบาดนี้วิธีแก้ไขครับ เฮาเฮาควรจะให้อ่าสมมุติว่าเฮาจะเอาน้ำเข้าเนาะพ่อใหญ่เนาะสมมุติว่าพี่น้องจะเอาน้ำเข้าแปลงเฮาควรให้ฝุ่นให้ปุ๋ยเฮาเว้นระยะไว้ประมาณเท่าใดพ่อ
เอาจังซี่ คันเฮาสิใส่นั่นช่วงที่เอาน้ำเข้านั่นคือว่าเอาน้ำเข้าซะก่อน
อืม
จังใส่
ครับ
แน่นอน
อืม
เอาน้ำเข้าซะก่อนบาดนี้เวลาน้ำมันน้ำมันสิยุบสิบกนั่น ปิดน้ำแล้วนั่น
ครับ
ใส่เลย
โอ้ใส่น้ำก้น
ใส่น้ำก้นน้ำเลย
ครับผม
แบบนั้นบาดนี้ชั่วเฮาสิเอาน้ำเข้ามาอีก หญ้ามันก็ได้กินฝุ่นแล้ว
อืม ครับ
<laughs> น้ำแห้งลงก็ได้กินแล้วบาดนี้
อ่าทวนจากคุณพ่อคือคือ
จังซั่น
คือสมมติว่าเฮาเอาเข้าไว้จังซี่เนาะพ่อเนาะมื้ออื่นนี่บกบ่ครับแปลงนี่
บก
บก
บกเลย
บ้านเฮาก็ให้ฝุ่นตาม
แมนให้ฝุ่นตามเลยแหละน้ำไอ้ขี้ดินเปียกก็จื้อนั่นล่ะ
โอ้ ครับผม
ให้ฝุ่นตามอันปุ๋ยปุ๋ยหว่านไปเลย
อ่า บ่ควรจะเอาเอาใส่แล้วก็เอาน้ำเข้าแม่นบ่ครับ
แม่น
ใส่ก่อนบ่ดี
ใส่ก่อนบ่ได้มันไปเบิด้
โอ ครับผม
ต้องใส่ที่หลังน้ำ
เอามันมีเทคนิคแล้วครับเนาะของพ่อของพ่อใหญ่เฮ็ดแบบสิได้ผลแม่นบ่ครับผม
<laughs> ได้นั่นแหล้วต้องทางสั่น
อ่าเอาพ่อใหญ่เฮาเดินเรื่อยๆพี่น้องจะได้เห็นบรรยากาศทั่วสามไร่เฮาเนาะครับเนาะ
เออ
เพิ่นก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดซองวันนี้เอาเริ่มจากปลูก
ครับ
บักพริกบักเขือบักแข้งธรรมดาบ้านเฮามันก็รายได้ปีต่อปีเนาะครับเนาะ
แม่น
ปลูกพวก อ่า
ปลูกพ่อได้อันนี้ครอบครัวไปหาอยากหากินไปตะกี้ก็ได้เนาะ
ครับผม
บัดที่นี่เพิ่นก็มาแนะนำให้ปลูกพืชยั่งยืนซะ
ครับ
คันผู้ใดบ่อยาก ปลูกง่ายนั่นก็บ่มีเวลาปลูกท่านแต่ว่ามันปลูกกับปลูกก็ยากเด้บ่มัน <laughs> คันผู้ใดว่าอยากปลูกง่ายก็พูดละสี่ปีห้าปีมันสิก่อบักใหญ่
ครับผม จังลื้อฟื้นออกเนาะครับเนาะ
แม่นโอ้มันบ่เป็นตาแล้วเนาะมันเกี่ยวยากมันบ่ได้หญ้า
อ่าพ่อยุดแปลงนี่จักหน่อยก่อนเฮาสิได้นำแนะนำพี่น้องจักหน่อยเพิ่นก็เฮ็ดหัวเฮ็ดสวนผสมผสานกันไปอยู่ดอกครับเนาะ
เออ แม่นผสมผสานกันไปอยู่บ่แม่นบ่เฮ็ดได้แต่อย่างเดียว
เออบักฮุ่งบัก เออบักฮุ่งบักหอยนี่เนาะพ่อเนาะ เนาะครับสมมุติว่าจินตนาการแบบว่า พี่น้องเอาตอไม้ไปปลูกเนาะสมมุติว่ามาซื้อครับพ่อใหญ่นี่ล่ะเนาะ
เออ
แปลงนี้เอาไปปลูกนะครับ บางคนเพิ่นว่ามันเกิดการตายเนาะมันตายตอมันเน่ามันตายมันเกิดจากหยังพ่อบุญตา
อีกอย่างหนึ่งเบิ่งหากมันเด้อผู้ลางคนสมมุติว่าเฮามาซื้อเอาต่อจังซี่ล่ะ
ครับ
อีกอย่างหนึ่งเขาสิสับสับเขาสิสับหากมันสิบ่ค่อยหลาย
อืม
เสียมเขาสิสับเอามันบักกระจกโศกจังซี่แหม
ครับผม
หากมันสิบ่ค่อยหลายเฮาถิ่มเด้อ
อืม
อันที่อันเอากอใดต้นใดมีหากแน่นั่นล่ะ
ครับ
เรียกเอาจักสี่ห้าต้น
อืม
คันผู้ใดเนื้อที่หน่อยอยากได้กอยังไงว่าซั่นก็ใส่หลายต้นเก้าต้นสิบต้นพุนลา
ครับ เออ
เฮากลซะก่อนเอาเสียกขึงแล้วก็กล เฮ็ดเป็นแถวไปกลห่างกันประมาณศอก
ครับ
นั่นละบาดนี้เวลาเฮาปลูกแล้วนั่น หดเลยน้ำ
ครับ
หดน้ำเลย
รดน้ำตามเลย
แม่นหดน้ำตามเลย
ครับ
บ่ต้องย่านมันตายที่แรกนั่น
เออบ่ต้องย่านตาย
บ่ต้องย่านตายเพราะว่าเฮาบ่ได้เอาน้ำแช่
ครับผม
<laughs> เอาหดสองมือสามมืออาทิตย์หนึ่งเบิ่งมันสิเขียวดอกบาดนี้
เออ เออ
นั่นล่ะมันติดแล้ว
ครับ
ใส่เลยบาดนี้ฝุ่นปุ๋ย
ครับ
หยอด หยอดเป็นแถวน้ำแถวเขาปลูกนั่นละ
ครับผม
หยอดไปเลย
คือคือตอนแรกนี่
หว่านเลยที่มันหว่านเลยมันติบ่คันเดเพราะเพราะอันนี้น้ำมันติบ่คันได้กินคักหญ้าม้วนนี่หาก หากมันสิบ่คันได้ออกยาว
ครับครับ
เขาปลูกใหม่นั่น
อืม
หญ้าสิบ่คันได้ออกยาวมันก็เขาก็ต้องจำเป็นใส่น้ำต้นไปสักวันหยิบใส่แห้งดี
ครับ
กำใส่ก็ได้ฝุ่นคอกฝุ่นขี้ไก่
อืมสงสัยก็สิถามแทนพี่น้องจังหน่อยคือ คือปลูกนั่นพ่อใหญ่ว่าตอนแรกก็ให้น้ำเต็มที่ไปโลดเนาะครับเนาะ
เออ
เฮาปลูกแต่ว่าฝุ่นปุ๋ยนั่นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งให้เพิ่น
อย่าเพิ่งให้เพิ่น
ให้เพิ่นตั้งลำได้ก่อน
แม่ให้เพิ่นตั้งลำใส่ก่อนตั้งลำให้ก่อน
กะว่าเพิ่นเพิ่นเขียวขึ้นแล้วเฮาจึงเอาฝุ่นเอาปุ๋ยเร่งขึ้นเนาะครับเนาะ
แม่นเออ แม่น
อืมอ่ะ
เออนี่แหละนอติดว่าซั่นมันสิถอดยอดคือจัง เขาเฮานี่ล่ะมันสิถอดยอด
ถอดหางไก่ครับ
ถอดหางไก่นั่นล่ะคือว่าเวลาเฮาปลูกเฮาก็ปาดใบออกซะก่อนคือก้าน
ครับผม โอ้เยี่ยมเยี่ยมครับพี่น้องเอาไปใส่ได้เด้อ
ให้อยากให้มันงามไว้
อ่าย่างย่างพ่อย่างเรื่อยๆเนาะครับเนาะพี่น้องจะได้เห็นครับพื้นที่หลายเติบอยู่ครับสามไร่
ตาย
พื้นที่จักจักเจ้าพ่อใหญ่นี่
สองเจ้ามียังมีอยู่นี่สองเจ้า
ที่สองเจ้านะครับพี่น้องนี่เพิ่นเป็นที่สองเจ้านะครับเจ้าสองเจ้าของนะครับเนาะกับปลูกพืชต่างๆไว้แล้วครับสวนครัวเนี่ยอ่า รั้วกินได้ดอกมงดอกไม้ผู้นี่งัวก็เลี้ยงอยู่ครับงัวเพิ่นก็เลี้ยงอยู่นะครับเด้อ
เออ เลี้ยงดู
ครับ
งัวก็ได้
นี่ครับ
ผู้ใดมีเงินซื้องัวมาเลี้ยงแห่งดีหญ้ากับปลูก
ครับ อ่าหลังจากเขาเปลี่ยนมาเป็นการปลูกหญ้าเนาะพ่อใหญ่เนาะ พ่อใหญ่ปลูกแปลงอีกจักปีเลยผมก็ลืมถามตอน
โอ้หลายปีเลย
ครับ
หลายปีเลยเด้สี่ปีห้าปีล่ะ
ครับ อืม
แต่ว่าของพ่อนั่นเด้แต่ว่าม้วนนี่ปลูกหลัง
อ่า ครับเพิ่นปลูกไล่
อันว่าได้สองสามปีนึงนี่นี่นี่ม้วนนี่
ๆไล่ๆกัน
นี่กำลังเออแม่งกำก่อกำลังติจอดกันแล้วนี่
ครับผม
สองสามปีนึงก็ได้
อืม
คนติจอดกันเลยเด้นี่
ครับ
กำลังเริ่มได้หญ้านี่
อืม
ย่ามฝนนั่นเวลาย่ามฝน อยากขายยากแน่เพราะว่ามันบ่อึดหญ้าธรรมชาติ
อืม ครับผม อ่าย่างเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะอ๋อเก็บสาระความรู้ดีอยู่ครับของใหญ่เพิ่นว่าการให้ฝุ่นถ้าถ้าน้ำหลายเนาะบ่แม่นว่าแต่น้ำคลองเนาะถ้าสมมุติเฮาเป่งเข้า
บ่ว่าแต่น้ำคลองเออ
ก็ให้ฝุ่นให้แบบพ่อใหญ่เพิ่นว่าเด้อครับเด้อให้
ให้ฝุ่นที่หลังน้ำ
อ่าที่หลังน้ำเด้อครับเด้อ แต่ก่อนเฮ็ดสวนบักท่านบ่คือเห็นเงาบักท่านอยู่นี่
นี่ละแม่นแต่ก่อนเพิ่นปลูกบักท่านมาสี่ปีห้าปี
อืม
บาดนี้บักท่านมันบ่ได้ผล
อืม มันปีละเทื่อ
แม่นปีละเทื่อ
เออ
บาดนี้บักท่านกับเกิดหน่วยเน่าหน่วยแมงเข้าบาดนี้ก็เลยตัดออก
เบิ่งยากแย่งยากเนาะครับเนาะตัวเนาะ
แม่นตัวนั้นเอาใจยากฉีดฮอดยา
ครับ อืม
จักอันใดตอนใดใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยสู่แนว
ครับ
ก็บ่ได้ผลผลิตซ้ำตัวนี้
อืม
ตัวนี้ก็บ่ได้ใส่ดอกยา
ครับผม
เอาแต่ว่ายาเลยมีแต่น้ำปุ๋ยฝุ่นเท่านั้นล่ะ
อ่าอย่างนี้เลยครับนี่นะครับแบบว่าบานบานคันเป็นสปริงเกอร์นี่ก็ ค่อนข้างจะจัดการเรื่องฝุ่นเรื่องปุ๋ยง่ายเนี่ยเนาะพ่อเนาะ
ง่ายง่ายง่ายตัวนี้มันเพราะว่ามันบ่ได้น้ำบ่แม่นน้ำหง
ครับ
มันบ่ได้ไหลไปใส่
อ่าอ่า
อยู่อยู่ใส่ก็อยู่หัน
ครับ
ตัวนี้
หลังจากเปลี่ยนมาเนาะพ่อเนาะถือว่า อ่ะพี่น้องเฮาคันมีรายได้มื้อละสี่ห้าร้อยถึงพันหนึ่งสามร้อยสี่ร้อยก็ถือว่าอยู่ได้เนาะถ้าบ้านนอกบ้านนาเฮาเนาะพ่อเนาะ
แม่น
มันดีขึ้นก็แต่
แต่ว่ามันดีขึ้นแล้วมันมีตัวนี้แหละ
โอ้ครับ
นี่ พอเจียวไว้เลยนี่นี่ซ้ำนี่แหละ
ครับ
หญ้าหญ้าย่ำแรกนี่มันขายดีเนาะซ้ำนี่โอ้ย
ครับ
บ้านนี่ขอติดกันติดกันเจียวไปเออเจียวไปซ้ำนี่ซ้ำนี่มันก็ได้ละสี่มัดหามัดแม่นบ่ล่ะ
เออจอดเลยครับ ครับผม
มัดละหกบาทเจ็ดบาท
อืม
โอ้ยบ้านนี่ สิบเอ็ดสิบสองมัดต่อร้อยพี่น้องคิดเดา
ครับ มัน
นั่นล่ะเนี่ยจี้ได้หลายสามไร่นี่ว่าโอ้ย
ครับ
เกี่ยววนไปวนมาอยู่เด้
อ่ากลับเกี่ยวมาสุดพี่ก็
แมน
กลับไปเกี่ยว
แมน
ก็กลับไปเกี่ยวพุ่นอีกนะพ่อเนาะโง่กลับไปเกี่ยวหมองผมยางมากับพ่อใหญ่ครับ
เออ มองเริ่มแรก
นี่
เกี่ยวกลับไปก็มาอยู่พอไปนี่แล้วเกี่ยวแล้วว่าซั่นก็
ครับ
คันมีสติ๊กเกอร์ใส่จังซี่ก็เกี่ยวออกมันบ่เกี่ยวออกแล้วบาดทีนี้เฮาก็หว่านปุ๋ย หว่านปุ๋ยแล้วหดน้ำไปเลย
อืม
สบายบาดนี้ก็บ่พออาทิตย์เดี๋ยวขึ้นหลังเดี๋ยวขึ้นหลังห้วย เสียอุ้มพุ่มแล้ว
<laughs> ฝน
<laughs> มันดีค่าศอกแล้วบาดนี้พอดีแล้วทั้งนี้ไปเกี่ยวทั้งบุญต่อกลับมาอีกบาดนี้
ฝนมานี่เอามาท่านหมดที่นี่
งานแล้วละแต่ว่าหน้าฝนนี่อยากยากแน่อยู่
ยาวโหดนะครับเนาะ เออ
เพราะว่ามันหญ้าธรรมชาติบ่อึด
มัน ครับผม
<laughs>
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเนาะ
เออ
เศรษฐกิจบ้านเฮามันก็ค่อยเปลี่ยนไปละ
ครับ
คนก็เปลี่ยนแปลงไปนำ
อ่า
<laughs> บ่หันหามันก็บ่กุมปากกุมท้องกินเด้มื้อนี่พี่น้องเอ้ย
ครับ เปลี่ยนมาสู่ความยั่งยืนนะครับเนาะเขาเอิ้นนะครับเนาะ
งาน อันใดมันสิยั่งยืนแน่ล่ะก็พ่อ อันนี้ม่อมปีม่อมเดือนไปได้
ครับ
มันไล่ได้มันพ่ออยู่โตแล้วก็เออเอาตัวนั้น
ครับ
สั้นละ
อ่า ผมเงินก็ขอบคุณคุณพ่อบุญตาครับคุณพี่เพิ่นเนาะครับเนาะที่เอื้อเฟื้อให้ทายทำ
<laughs> ครับครับ
หวังว่าข้อมูลนี้นะครับที่แนะนำไปนะครับบ่ว่าสิเป็นการจัดการเรื่องเอาต่อไปปลูกไม้เนาะพ่อใหญ่เนาะ
แม่น
เอาต่อไปปลูกไม้
ก็เริ่มแรกละ
เออแล้วก็การขยายพันธุ์ของพ่อใหญ่เพิ่นก็เริ่มจากเมล็ดนั่นแหละครับมาจังมาแบ่งเอาจังซี่เนาะพ่อใหญ่เนาะ
ขยายพันธุ์ แม่น
ไปปลูกครับ แล้วก็ ไผมีพื้นที่คันบ่บ่อยากปลูกบ่อยากปลูกขาย
ตอนนี้พื้นที่หลายก็
บ่ไผมีพื้นที่อยู่นะครับเลี้ยงงัวอยู่เลี้ยงควายอยู่นะครับเลี้ยงหยังอยู่อยากทดลองปลูกก็ได้นะพ่อเนาะถือว่าใหญ่เร็วครับหญ้าชนิดนี้เนาะครับเนาะ อ่ามื้อนี้ครับผมสิติดเบอร์โทรไว้เนาะเพื่อพี่น้อง อยากสนใจสั่ง หญ้าจากเพิ่นนะครับอยู่นี่มิตรอ่าหญ้าเนาะครับเนาะบ่ได้จำหน่ายต่อพันธุ์เนาะพ่อใหญ่หรือจำหน่ายอยู่บ่ครับ
จำหน่ายคือกัน
ต่อพันธุ์ก็จำหน่ายเนาะ
ต่อพันธุ์กับจำหน่าย
อ่าใครอยากได้เบอร์นี้นะครับเด้อศูนย์แปดแปดครับหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกครับศูนย์แปดแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าเจ็ดแปดหกนะครับเด้อใครสนใจอยากได้หญ้าสดเนาะพ่อเนาะ
เอออยากได้หญ้าสดกับพ่อมา
หญ้าสดโทรมา
เออหญ้าเจียวกับหญ้าปลูกนั่นละ
อ่าอยากได้ต่อพันธุ์อยากได้ต่อพันธุ์ไปปลูก
สองอย่าง เออ
มีตัวละหาเพิ่นมาเอามีเนาะครับเนาะ
นี่นี่
อ่าจัง
ได้
จังจังติดต่อมาผ่านเบอร์นี้เนาะครับเนาะ วันนี้ผมกับคุณพ่อลาไปก่อนนะครับเด้อสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ